การฉีดไปแล้วเป็นลำเป็นก้อน การใช้ยาผิดรุ่น ยาปลอมที่ฉีดไปแล้วอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต สอดไส้ยาปลอมเข้าไปในยาแท้ เจ็ดปัญหานะครับที่คุณจะต้องเจอถ้าคุณเลือกคลินิกฉีดฟิลเลอร์ไม่ดีครับ มาถึงข้อแรกเลยครับคือเรื่องของยาปลอม โดยมากเนี่ยนะครับยาปลอมเนี่ยมันมักเป็นยานำเข้าจากจีน หรือยาที่ผลิตมาไม่ได้มาตรฐาน แล้วมีการเปลี่ยนกล่องทำกล่องขึ้นเองทำฉลากขึ้นเองทำให้ภายนอกแล้วเนี่ยมันดูเหมือนยาแท้เลยครับ ซึ่งยาปลอมเนี่ยมันอาจจะมีทั้งฟิลเลอร์ที่เป็นฟิลเลอร์จริงๆเนี่ยแหละแต่เป็นฟิลเลอร์เกรดต่ำที่อาจจะฉีดแล้วได้ผลชั่วคราว หรือแย่ที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นสารที่ไม่ใช่ฟิลเลอร์เลยเช่นเป็นซิลิโคนเป็นสารเหลวอื่นๆ ที่ฉีดแล้วอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้วิธีการเช็คยาทุกครั้งนะครับว่ายาที่แท้เนี่ยมันมีการตรวจเช็คยังไง อย่าถามคลินิกอย่างเดียว ให้ตรวจเช็คทุกหลอดที่เราจะฉีดนะครับข้อที่สองเนี่ยคือเรื่องของยาสอดไส้นะครับหลายๆคนเนี่ยคงเคยเจอใช่ไหมครับว่าไปฉีดที่คลินิกเนี่ยคือเรามีการฉีด ห้าซีซี สิ่งที่ผมเนี่ยได้ยินมาเนี่ยคืออาจจะมีการใช้ยาแท้ในหลอดแรกครับแต่หลอดที่เหลือเป็นยาปลอม ดังนั้นเนี่ยเขาสอดไส้ยาปลอมเข้าไปในยาแท้ อันนี้คือสอดไส้แบบที่หนึ่งครับสอดไส้แบบที่สองเนี่ยเราอาจจะซื้อฟิลเลอร์สวีเดนซื้อฟิลเลอร์อเมริกาเนี่ย ห้าซีซี ซีซีแรกเนี่ยใช้ของอเมริกาจริง แต่ซีซีที่เหลือใช้ของเกาหลีเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน อันนี้คือการสอดไส้แบบที่สองครับเราต้องการเสียเงินเพื่อของพรีเมียม แต่เราเนี่ยได้ของปลอม หรือว่าของในสิ่งที่เราไม่ได้จ่ายไปเนี่ยมา ย่อมไม่มีใครอยากได้ และสิ่งนี้คุณอาจจะเจอได้และเจอเยอะด้วยครับ ข้อที่สามครับคือมีการใช้ยาผิดรุ่นทำให้เราเนี่ยเห็นผลไม่ชัดเจน เสียเงินมากกว่าที่ควรจะเป็นครับ โดยปกติฟิลเลอร์มันจะมีหลายเนื้อใช่ไหมครับ มีเนื้อหนักขึ้นทรงได้ มีเนื้อเบาเหมือนน้ำซึ่งการฉีดบนใบหน้าหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยต้องอาศัยเนื้อที่มันพอดีกับปัญหาของเรา แต่ว่าการใช้ยาผิดรุ่นเนี่ยมันมักเกิดแบบนี้ครับ คือใช้ยาเนื้อเหลวทำให้สามารถอัดปริมาณซีซีได้เยอะ เช่น โดยปกติเนี่ยใช้ สี่ซีซีก็พอ โดยที่อาจจะต้องมีการใช้เนื้อแข็งสอง เนื้ออ่อนสอง แต่คนที่จงใจใช้ยาผิดรุ่นเพื่อขายเยอะเนี่ยอาจจะขาย สิบซีซี โดยที่ใช้ยาเนื้ออ่อนทั้งหมดทำให้สามารถขายฟิลเลอร์ที่มากได้ แต่ข้อเสียมันมาตกที่คนไข้ครับ เพราะเราเนี่ยอาจจะต้องใส่เงินมากกว่าที่ควรจะเป็น อีกทั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มิติของหน้าหรือไม่ได้การตั้งทรงที่ดีทำให้ผลลัพธ์เนี่ยไม่ออกมาสวยเท่าที่ควรครับ ใบหน้าเป็นก้อน เกิดมุมที่ไม่ชัดเจน และเป็นอีกหนึ่งผลข้างเคียงที่เราสามารถเจอได้ครับข้อสี่ครับคือเรื่องหมอปลอมหลายๆคนเนี่ยคงคิดใช่ไหมครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เราเนี่ยไม่เจอแล้ว ดังนั้นเนี่ยจึงแนะนำคลินิกเนี่ยที่สามารถเปิดเผยชื่อหมอได้ชัดเจน เราเห็นหน้าหมอเรารู้จักชื่อหมอ เพราะเราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับหมอปลอมนะครับหมอปลอมยังเจออยู่มาก โดยมากเนี่ยมักเป็นหมอกระเป๋าใส่ชุดเหมือนหมอ สร้างโปรไฟล์เหมือนหมอเลย สิ่งนี้ยังเป็นสิ่งที่เจอได้มากครับการที่เราเนี่ยฉีดฟิลเลอร์เนี่ยไม่เหมือนช่างเสริมสวยนะครับคำว่าไม่เหมือนช่างเสริมสวยคืออะไร หมายความว่ามันไม่ได้มีแค่องค์ประกอบด้านความสวยอย่างเดียว ไม่ใช่หมายความว่าอยากให้ตรงไหนนูนฉีดตรงนั้น อยากให้ตรงไหนฟูฉีดตรงนั้น มันไม่ใช่แบบนั้นครับแต่การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยอาศัยองค์ความรู้ทางการแพทย์ภายใต้ใบหน้าของเราเนี่ยมันมีเส้นเลือดมากมาย โยงใยกันเหมือนเป็นตาข่ายแมงมุมเลยครับต้องเป็นคนเป็นหมอจริง ๆ ผ่านการเรียนมาจริง ๆ จึงจะสามารถรู้เรื่องเหล่านี้ได้ ไม่ใช่แค่เห็นความสวยงามฉีดตรงไหนแล้วจะดี ตามที่เราต้องการนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยคือเป็นแพทย์จริง แต่จะเป็นแพทย์ที่ขาดความเชี่ยวชาญนะครับ เพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ แม้จะเป็นแพทย์ผิวหนังเอง หรือจะเป็นแพทย์สาขาอื่นๆเองเนี่ยฟิลเลอร์เนี่ยเป็นศาสตร์จำเพาะที่ต้องมีการไปอบรมเพิ่มเติม ต้องมีการไปเรียนเพิ่มเติม รวมถึงต้องมีความสนใจ แล้วก็มีการศึกษาจริงจังนะครับ เพราะว่าการศึกษาฟิลเลอร์เนี่ยมีตั้งแต่ anatomy ของหน้าเทคนิคการฉีดคุณสมบัติตัวยา มีเรื่องหลายเรื่องที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่จะทำให้ฉีดฟิลเลอร์ออกมาได้สวยงาม ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่แพทย์ทุกคนที่เรียนจบมาแล้วจะฉีดฟิลเลอร์ได้ จึงต้องอาศัยแพทย์ที่เชี่ยวชาญจริงๆครับสำหรับข้อหกครับคือผลลัพธ์ที่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับประกอบด้วย สอง อย่างด้วยกัน เคยเห็นไหมครับคนที่ฉีดฟิลเลอร์แล้วออกมาดูก็รู้เลยว่าไปฉีดฟิลเลอร์หน้าบวมๆหน้าเต่งๆใต้ตาบวมๆดูแล้วไม่เป็นธรรมชาตินะครับซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการใช่ไหมครับเราอยากดูสวยเราอยากดูธรรมชาติเราอยากมีมิติที่ดูดี ซึ่งการดูดีแบบธรรมชาตินั้นเนี่ยมันต้องอาศัยความเข้าใจในเรื่องของความงาม แล้วก็อาศัยความเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างตามธรรมชาติของมนุษย์ มันมีมุมมันมีมิติตามหลักการที่ควรจะเป็นนะครับข้อสองเนี่ยก็คือเรื่องของการฉีดไปแล้วเป็นลำเป็นก้อน ก็อาจจะเกิดจากเทคนิคในเรื่องของการวางยาเนี่ยซึ่งทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาไม่เป็นธรรมชาติได้ครับส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยคือปัญหาของคุณเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับฟิลเลอร์ก็เป็นไปได้นะครับเขาอาจจะแนะนำให้คุณเนี่ยฉีดฟิลเลอร์ทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่ได้มีปัญหาที่เหมาะกับการฉีดฟิลเลอร์นะครับก็จะทำให้สุดท้ายเนี่ยเราเสียเงินไปแล้วอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ อันนึงที่ยกตัวอย่างได้เนี่ยเรื่องของการยกกระชับครับแม้ฟิลเลอร์เองเนี่ยจะสามารถช่วยในเรื่องของการยกกระชับได้ แต่มันไม่ใช่ทางเลือกเดียวในการยกกระชับ ยังมีThermage Ulthera Potenza อีกใช่ไหมครับเราเนี่ยต้องมองให้ออกว่าคนไข้คนไหนเหมาะกับการยกกระชับด้วยฟิลเลอร์ คนไข้คนไหนเหมาะกับการยกกระชับด้วยเครื่องยกกระชับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดูดีและเป็นธรรมชาติ และไม่เลือกการรักษาที่ผิดจากสาเหตุที่เป็นครับ จะเห็นว่าการเลือกคลินิกในการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายเลยนะครับ นอกจากเรื่องยาแท้ยาปลอมเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของแพทย์ด้วยที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยโดยปกติเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ไปในคลินิกที่เขามีเครื่องมือที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เพราะว่าปัญหาของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถแก้ได้ด้วยฟิลเลอร์หรือการฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์อย่างเดียว หลายๆครั้งเนี่ยมันอาศัยเครื่องมืออื่นๆ อย่างเช่นเครื่องมือที่เป็นการส่งพลังงานเครื่องมือเลเซอร์หรือเครื่องมือยกกระชับเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการจะได้ผลดีเนี่ยมันอาศัยการ combine หลาย ๆ เทคนิคเนี่ยเข้าด้วยกัน รวมถึงอาจจะต้องอาศัยการวางแผนนะครับการเลือกคลินิกที่มีเครื่องมือที่ครบนะครับมีทั้งตัวแพทย์แล้วก็ยาแท้เนี่ยก็จะทำให้เงินที่เราเสียไปเนี่ยคุ้มค่าที่สุด แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาของเราได้อย่างดีที่สุด และเป็นธรรมชาติที่สุดครับ